มาพูดถึงคุณทักษิณกันบ้างนะครับ หลังจากที่เข้าเรือนจำไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ แต่ว่ามีโรคที่มีการตรวจสอบ แล้วก็รุมเร้าร่างกายนะครับ ทั้งหมดที่ สี่ โรคด้วยกันนะครับ ก็เลยทำให้ต้องมีการส่งตัวไปนะครับ จนล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ทางโรงพยาบาลตำรวจอยู่ที่ชั้น สิบสี่ นั่นเองนะครับ ทีนี้ทางกรมราชทัณฑ์ครับ ก็จะเปิดให้ครอบครัวและผู้ใกล้ชิดสามารถที่จะเข้าเยี่ยมได้วันนี้เป็นวันแรกครับจำกัดทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สิบ คนด้วยกันฮะที่โรงพยาบาลตำรวจหลังจากที่ครบกำหนดกักตัว โดยมีผู้ลงชื่อเข้าเยี่ยมชุดแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ทางคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถูกย้ายจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปรักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษาโรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่ช่วงกลางดึกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา วันนี้ครับเป็นวันครบกำหนดช่วงกักตัวตามมาตรการของเรือนจำ ดังนั้นทางกรมราชทัณฑ์ก็จะเปิดให้บุคคลใกล้ชิดครอบครัวที่ลงชื่อไว้ทั้งหมดจำนวน สิบ คน เข้าเยี่ยมอดีตนายกทักษิณได้ตามระเบียบขั้นตอนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบห้านาฬิกา ซึ่งทางโรงพยาบาลตำรวจก็จะเป็นผู้พิจารณาช่วงเวลาที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ ทั้งนี้มีรายงานว่าภายในตัวอาคารและหน้าห้องพักของอดีตนายกทักษิณบนชั้นที่ สิบสี่ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลจากกองบังคับการตำรวจสันติบาล สาม อยู่บริเวณดังกล่าวด้วย ส่วนบริเวณภายในและนอกพื้นที่ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ปทุมวันจัดชุดเคลื่อนที่เร็วตรวจตราอยู่บริเวณด้านนอกรอบพื้นที่ตั้งของโรงพยาบาลตำรวจด้วย สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าเยี่ยมต้องแจ้งรายชื่อลงทะเบียนผ่านระบบของเรือนจำและการเยี่ยมสามารถทำได้เพียงครั้งเดียวต่อวันประมาณ สามสิบ จนถึง สี่สิบ นาที เนื่องจากคุณทักษิณเป็นผู้ป่วยครับ ก่อนหน้านี้นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยถึงอาการของคุณทักษิณชินวัตรว่าความดันดีขึ้นแต่ยังมีอาการหอบเหนื่อยและต้องใช้ออกซิเจนช่วยหายใจเป็นระยะเป็นผลจากภาวะปอดหลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง สอง รอบพร้อมยืนยันครับว่าโรงพยาบาลมีศักยภาพในการดูแลอาการป่วยของคุณทักษิณยังไม่มีความจำเป็นต้องย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนนั่นเอง ขณะที่พลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล หก เปิดเผยว่าไม่มีความจำเป็นต้องเพิ่มกำลังตำรวจดูแลความเรียบร้อยในวันนี้ครับเนื่องจากญาติที่เข้าเยี่ยมคือคนในครอบครัวการดูแลความปลอดภัยโดยหลักเป็นของราชทัณฑ์ส่วนตำรวจทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เชื่อว่าการเข้าเยี่ยมจะไม่เกิดปัญหาหรือว่ามีผู้อื่นปะปนเข้าไปเพราะว่าทุกอย่างเป็นระบบที่ทางกรมราชทัณฑ์จัดเตรียมไว้แล้ว อย่างไรก็ตามมีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วไว้สนับสนุนกรณีอาจมีบุคคลไม่หวังดีก่อเหตุวุ่นวายจนทำให้กระทบต่อการควบคุมตัวผู้ต้องขังสำคัญซึ่งแนวทางปฏิบัติไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆครับแต่ได้กำชับให้กำลังพลทุกนายที่ได้รับมอบหมายภารกิจสามารถเดินทางเข้าสู่พื้นที่โรงพยาบาลตำรวจได้ภายใน สิบห้า นาทีนั่นเองนะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ